You. HAPPY BIRTHDAY TO YOU ใช่พี่แพทย์เป่าก่อนอ,อ,อย่าเป่าเออเป่าด้วยกันเป่าด้าาวยกันก็บพี่แพทย์เป่าทีนี้เออ โอเกาให้เพื่อนค่มานขอยแม่าแขอเอายอเลยขเยีเียนเอาเอาอีกรูป่เอเอานี้เอาฝังนี้ก่อนเอาออกก่อนนะเอาเทียนออกก่อนไม่อออกโอเคนี่นีกอีด้วยมันออะไรอ่ะวอ้าวตดทีนี้่ตแม่ค่านแล้วขอขยี่อันนี้ขอเยลี่อันนค่ะ งั้นแหละ <S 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 แปลนี่วถ้วยมาทีนี้ตัดไม่ได้เท่าไหร่ก็มันเป็นไรนะแปลถ้วยกับช้อนมาค่ะโอเค